คุณปรัชญาไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาจำกัดอายุ
ครับเพราะผมไปงานเมื่อกี้นี้
<laughs> เขาจำกัดอายุงานนี้เพราะว่าสหพัฒน์นะครับจัดงานเป็นโครงการที่เกิดขึ้นนะครับเป็นปีที่
<laughs> ครับ อ๋อครับ ครับ
19 แล้วกับโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์ครั้งที่ 19 นะครับโดยทางบริษัท สหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสนับสนุนด้านการศึกษานะครับที่เท่าเทียมให้กับเยาวชน ได้มีการจัดโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยปีที่ 19 โดยร่วมมือกับผลิตภัณฑ์มาม่านะครับบิชชินมองเฟอร์และสตาร์อินฟินิตี้นะครับเพื่อเป็นการมอบโอกาสให้เยาวชนไทย ฉะนั้นที่สนใจนะครับสำหรับน้องๆนะครับโครงการทบทวนความรู้กับสหพัฒน์ครั้งที่ 19 จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 ตุลาคมนี้ โดย 3 ถึง 8 ตุลาคมนี้จะเป็นการจัดการเรียนการสอนพร้อมกันก่อนทั้ง 4 ภาคนะครับ 3 ถึง 8 ตุลาคมนี้นะครับได้แก่ภาคกลางที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับภาคเหนือที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และภาคใต้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับส่วนในวันที่ 9 นะครับก็จะเป็นการติวพิเศษเฉพาะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยจะมีการถ่ายทอดสดการสอนตลอดทั้ง 7 วัน ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ไปยังโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการอีก 77 จังหวัด ฉะนั้นนักเรียนชั้นมัธยมปลายที่สนใจเข้าร่วมโครงการมัธยมป่ลายเท่านั้นนะครับคุณปรัชญาครับ
ครับ อืม นี ครับ
กับการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ครั้งที่ 19 นะครับ ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทางเว็บไซต์ www.sahapat.co.th และก็
ครับ
www.247friend.net ตั้งแต่วันนี้จนถึง 26 กันยายนนี้ครับ
ทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่
ใช่ครับ
19 แล้วสมัยก่อนเราจะรู้จักกันในชื่อว่าติวมาม่าติวมาม่าใช่ไหมเป็นหนึ่งในโครงการที่ดีมากนะครับสำหรับเยาวชนครับ
ใช่